โอเคนะครับ ก็สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา สอนแบบ โหลดนะครับ car parking แบบเงินไม่จำกัดเลยนะ ผมก็จะแปะลิงก์ไว้นะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ย เวลาโหลดแล้วเนี่ย ให้เข้าไปที่โคมนะครับผม ปึ๊บ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะรู้นะ ให้กดมาที่3จุดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เราก็กดเข้าไปใช่ไหมฮะ เราก็มาที่ตรงนี้นะครับผม นี่ ดาวน์โหลดนะครับ จิ้มเข้าไปนะ นี่ท่านผู้ชมก็จะเห็นเลยนะว่า มันมี นี่ฮะ car parking นะครับ ให้ ไปโหลดแอปแตกไฟล์นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้เหมือนกันนะ หรือว่าแอป ZA นั่นเองนะ อันนี้ อาจจะวงไม่ตรงนะ หาคำว่า คำนี้ ดาวน์โหลดนะครับ จึ๊บ เนี่ย ก็จะเจอกับคำนี้เลยนะ นี่ โอ้ย จะเจอกับคำนี้ นี่ โอ้ย ดู ขออภัยนะ นี่ เจอกับคำนี้ โอ้โห ไม่ตรงนี้ ก็ คำนี้นะฮะ จิ้มเข้าไปนะ ก็จะมีคำว่า เนี่ย คำนี้ก่อนนะ อันดับแรก แล้วก็ให้ท่านผู้ชมจิ้มไปคำว่า install นะฮะ นี่ ปึ๊บ ก็ต้องรอแอปมัน ปรับสภาพแวดล้อมนะ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ นานเหมือนกันนะเนี่ย ปุ๊บ ก็ติดตั้ง แต่ติดตั้งนานนะครับ ก็รอกันสักหน่อย มันจะติดตั้งนานมาก มันก็ไม่นานนะ แต่ก็ผมว่าพอทนได้นะ ยังไม่หมดนะครับ มันต้อง ทำอะไรอีกข้างในนะ ในแอปนี้ กดเสร็จสิ้นมาเลยนะครับ โอ้ย ออกมาจากแอปนี้เลยนะ แล้วก็ไปที่แอป อันนี้นะฮะ Install Car Parking ให้กดคำว่าอันนี้นะ นี่คำว่า Cloud นะครับ หรือว่า ข้ามแล้วก็มาที่ตรงนี้กดเลย อนุญาตนะครับ มันก็กำลังกดติ๊ก กดคำว่า mod นะครับ รอเลยนะ ไม่นานนะครับ ไม่นาน เร็วมาก รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะ ปึ๊บ แล้วก็เกม นี่ ได้มาแล้วนะครับ ง่ายๆนะ ง่ายมากนะครับ แค่นี้ก็ได้ car parking แล้วนะ ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะรอได้นะครับ นี่ ได้มาแล้วนะ แล้วอันนี้เราไม่จำเป็นเราลบไปเลยนะครับผม นี่ ปุ๊บ มันไม่มีผลต่อเกมแล้วนะ ไปกดเข้าเกมเฉย โอ้ย น่าจะนะ นี่ ย้ายมา ไว้ตรงนี้นะ นี่ ได้มาแล้วนะครับ ก็คนที่ดูผมมายันตรงนี้เนี่ย ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ดู ก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับผม ใครที่มีปัญหาอะไรนะ คอมเมนต์มาเลย ผมจะแก้ให้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม